ทักทายอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าไหมแพรทิพย์นะคะ เป็น ลูกไม้ใยบวบนะคะ สวยมากเช่นกันนะคะ สวมใส่น่าจะสบายๆนะคะ เพราะว่าจะมี ลูกไม้ที่แขนนะคะ น่าจะเย็นสบายนะคะ ใส่สบายๆเป็นงานมาใหม่นะคะสำหรับ ราคารวมทั้งเก็บปลายทาง 1,150 บาทนะคะ ถ้าใครโอนจ่ายก็ 1,100 บาทเท่านั้นนะคะ สวยมาก เป็นงานมาใหม่สวมใส่สบายนะคะ มีซิปด้านหลังนะคะ เป็นผ้าไหมแพรทิพย์แต่งด้วยลูกไม้นะคะ ก็จะมีไซส์ตั้งแต่ 36 38 40 42 44 นะคะ บางชิ้นงานก็จะมีไซส์ถึง 46 นะคะ ชอบชิ้นไหนก็เช็คไซส์รายละเอียดให้ดีก่อนค่อยสั่งซื้อนะคะสำหรับสีก็จะเขียนระบุไว้ในภาพนะคะ ภาพนั้นถ่ายจากงานจริงนะคะ รับรองตรงปกแน่นอนค่ะ เช็คไซส์รายละเอียดก่อนสั่งซื้อนะคะ ขอบคุณสำหรับ FC ที่น่ารักนะคะที่ สั่งแล้วก็ พอใจกับสินค้านะคะ สอบถามได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ก็จะมี ผ้าไหมลงให้ชมเรื่อยๆนะคะ เป็นผ้าไหมแพรทิพย์สวมใส่สบายนะคะสำหรับแต่ละชิ้นงานวันนี้ก็ แล้วแต่ว่า FC ถูกใจถูกใจก็สั่งซื้อได้ค่ะ สอบถามได้ด้วยค่ะ ขอบคุณมาก
How far I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all